กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา64นะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 327 093 327 093 นะครับ เด่น 3 วิ่ง 3 รูด 3 เลยนะครับ 2 ตัวนะครับ 27 93 27 93 นะครับ ล่างให้มานะครับ 66 68 66 68 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา64นะครับ หวย มนต์สิทธิ์นะครับ มนต์สิทธิ์ให้มานะครับ 3 ตัวนะครับ พระเอกนะครับ 530 630 730 530 630 730 นางเอกนะครับ 150 250 195 150 250 195 นะครับ หวยมนต์สิทธิ์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา64นะครับ แมงปอนะครับ แมงปอนะครับ บนนะครับ 503 703 395 195 148 158 อีกรอบนะครับ 503 703 395 195 148 158 นะครับ 2 ตัวบนล่างเลยนะครับ 03 05 04 35 15 95 18 48 58 เน้นนะครับ เน้น 03 05 35 95 48 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แมงปอนะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณช anel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ โชคดีมีตังใช้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ